กราบสวัสดีครับ วันนี้รายการฮัทถนัดกินนะครับ จะไม่ได้พาไปกินที่ไหนครับ วันนี้ฮัทสั่งอาหารมากินในบ้านนะครับ ก็เจ้านี้นะครับ เป็นเจ้าที่ฮัทรู้จักกับพี่เขาอ่ะ แล้วตอนนี้เขาโดนวิกฤตลงไปนะครับ เขาเลยไม่สามารถไปกินในร้านได้ ฮัทเลยสั่งมากินที่บ้านเนี่ยนะฮะ ก็ที่ฮัทยังไม่แกะให้ดูตอนนี้นะครับ เพราะอยากให้รู้ว่าสั่งอาหารมาเนี่ย มันปริมาณอาหารเนี่ยนะครับ ขนาดไหน นี่ให้ดูนะครับ กล่องหนึ่งกล่องนี่ร้อยหนึ่งนะครับ แล้วแต่ราคาอาหารนะครับ แต่ว่าอย่างที่ฮัทสั่งหมดเนี่ย มันราคาร้อยหนึ่งหมดนะฮะ เห็นไหมฮะ ถุงใหญ่ เทียบกับปริมาณดูนะฮะ เห็นไหมฮะ คือให้ดูอย่างนี้ก่อน เพื่อจะรู้ว่า ถ้าเราสั่งมาเนี่ย ปริมาณอาหารเนี่ย มันจะขนาดไหนนะฮะ นี่นะฮะ ร้านนี้นะครับ เขาชื่อร้านครัวนายแว่นนะครับ สั่ง สามร้อย บาทเนี่ย ส่งฟรีนะครับ แต่ว่าจะมีกำหนดนะครับว่า เอ่อ ส่งฟรีได้แค่ สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรนะครับ จะมีได้ตรงปากเกร็ดดอนเมืองนะครับ แล้วก็เมืองทอง บางบัวทอง บางคูวัด งามวงวาน พระรามห้า และกทมนะครับ ที่เขาจะเป็นส่งฟรีนะครับ ถ้าเกิดสั่ง สามร้อย บาทขึ้นไปเนี่ย ก็จะส่งฟรี คือร้านตอนนี้เขาไม่สามารถใช้แก๊ปเกิบได้นะครับ เพราะเนื่องจากเขาต้องควบคุมราคานะฮะ ทางร้านก็เลยต้องมาส่งเองเนี่ย อือฮึ เดี๋ยวเรามาชิมอาหารกันดีกว่านะครับ อันนี้นะครับ ต้มยำขาหมูเดี๋ยวย้ำชื่ออีกทีนะครับ ว่าชื่อร้านครัวนายแว่นนะ แล้วเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้อยู่ใต้ล่างนะฮะ แต่ว่าร้านเขาก็สั่งอาหารอื่นได้อีกนะ เขามีร้านสเต็กด้วย แต่พอดีเขาเนื่องจากโดนวิกฤตนี้เข้าไป เลยต้องปิดร้าน สเต็กเขาก็ราคาไม่แพงนะครับ รู้สึกว่าให้เยอะมากเลยนะฮะ อันนี้เป็นต้มยำขาหมูนะครับเห็นไหมฮะ ล้นชามเลย ส่วนนี้เป็นไก่ทอดกรอบนะครับ เป็นไก่ เป็นไก่กรอบผัดขี้เมา ไก่ผัดขี้เมาครับ ไก่ผัดขี้เมา ต้องบอก เอ้ย ผมพูดผิด ต้องบอกไก่ผัดเม็ดมะม่วงหิมพานต์คิดจะเป็นไก่กรอบอยู่นะ ขออภัยนะครับ บอกนี่เป็นไก่ผัดเม็ดมะม่วงหิมพานต์นะครับ นี่หิวจนตาลายแล้วครับ พูดผิดพูดถูก ต้องขออภัยจริงๆฮะ ขออภัย ขออภัย เดี๋ยวทำให้ร้านเขาบอก อุ้ย ทำไมสั่งมาไม่เหมือนบอก อันนี้เป็นไก่ผัดเม็ดมะม่วงหิมพานต์นะครับ ทั้งหมดเนี่ยกับนี่ราคาหนึ่งร้อยบาทนะครับ อย่างละร้อยบาท ส่วนอันนี้ เป็นกุ้งผัดเปรี้ยวหวานนะครับ โหไม่รู้เสียดายนะเนี่ย ผู้ชมไม่ได้ยินเสียงท้องผมร้อง นี่ร้องโจ๊กโจ๊กเลย ก็ดูราคาอาหารผมก็ถือว่าใช้ได้นะ แล้วเขาเหมือนออเดอร์วันต่อวันด้วย เพื่อเหมือนกับว่าอยากให้อาหารมันคุณภาพสดด้วยนะครับ ช่วงนี้ฮะก็ขอเป็นกำลังใจทุกคนนะ ทุกคนก็โดนวิกฤตกันหมด ไม่ว่าใครทุกคนก็ ต้องดูแลตัวเองนะครับ ตอนนี้มีก็มีผลกระทบทุกส่วนในด้านธุรกิจกันหมด เดี๋ยวเรามาชิม ต้มยำขาหมูกันดีกว่านะครับ อ๋อ มีกระดูก นี่ฮะก็ฝึกให้เป็นนิสัยนะ อยู่บ้านเนี่ยฮะก็กินช้อนกลางตลอด เพราะว่าอีกหน่อยเรื่องการกินอาหารเราจะต้องแบบต้องกินเป็นช้อนกลางอ่ะ มันจะได้เป็นการป้องกันส่วนหนึ่งนะ คืออาจจะป้องกันได้ไม่มาก แต่ว่าเราก็ต้องฝึกให้เป็นวินัยของเราเอง เพราะให้ก็กลัวมันก็สมมติว่าอีกหน่อย มันมีโรคอื่นมาเนี่ย โดยผ่านทางน้ำลายเนี่ย เรากินกันเดี๋ยวเกิด นั่นเดี๋ยวเรารู้สึกไม่ดีนะ ทำให้คนรอบข้างเรามีปัญหาเนี่ย อืม อืมขาหมูต้มมันนุ่มนะ อืมใช้ได้ใช้ได้ คือถ้าว่าเนี่ยเขาตั้งใจทำมากเลยนะ ในต้มหลายชั่วโมงเพราะเอ็นมันนุ่มมากเลย อืม รสชาติดีนะ โอ้กำลังดีเลยคืออันนี้เขาทำกลางๆนะไม่จัดเกินไปฮะจะกินค่อนข้างรสจัดเนี่ย แต่นี้ก็คือเผ็ดอ่อนๆเปรี้ยวนิดๆใช้ได้ อร่อยเลย โอ้มีใส่เห็ดด้วย อืม เพราะว่าอร่อยนะเขาทำอร่อย อืม เนื้อหมูเนี่ย หมูต้มมันนุ่มนะ นุ่มดีอ่ะ เพราะว่าชอบ ใส่ใจนะเนี่ยแต่ว่าเขาทำกับข้าวใส่ใจ ไหนลองมาไก่ผัดเม็ดมะม่วงหิมพานต์ อืม ไก่เขามีการหมักมาด้วยนะอืมรสชาติดี อันเนี้ยเรากินมา ร้านเขาคงทำแบบว่ารสชาติแบบ กลางๆเนี่ย อ่อนๆไม่จัดมาก นะก็ถือว่าโอเคนะ คือบางครั้งบางคนเนี่ยอาจจะชอบกินจัดมากอะไรมากเนี่ยอย่างเราเนี่ยเรากินจัดเนี่ยแต่ว่าเรากินอาหารนี่มาอืมรู้ ว่าเขาใส่ใจทำออกมาดี รสชาติถือว่าอร่อย อืม เดี๋ยวนี้กุ้งผัดเปรี้ยวหวาน ก็ถือว่าให้กุ้งใช้ได้ โอเค อืมของก็ถือว่าโอเคสดเลยนะ ใช้ได้ใช้ได้ อืม ยังไงนะครับฮัทก็เป็นกำลังใจทุกคนนะทุกร้านอาหาร นะแล้วถ้าเกิดใครอยากลองชิมเนี่ย ก็เดี๋ยวลองคลิกใต้ลิงก์นะครับ ฮัทจะมีทำลิงก์ร้านไว้ให้ก็ลองเข้าไปดูนะครับเขาสั่งแบบ เป็น pre-order เงี้ยไม่ได้ทำวันนี้มีแล้วขายนะครับเขาเพื่อควบคุมปริมาณอาหารและเพื่อความสดด้วย ถือว่าโอเคนะครับราคานี้ถือว่าใช้ได้ นะฮะ ฮัทก็ขอจบรายการเพียงเท่านี้นะครับผมครับสวัสดีครับ